ครับวันนี้เรากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีเหล่ากาชาดอำเภอสองพี่น้อง วัดดงตาล เทศบาล เมืองสองพี่น้อง แล้วก็ ผู้มีจิตศรัทธาหลาย ๆ คนนะครับ พวกเราก็ได้มาร่วมกันบริจาคนะครับสิ่งของ ซึ่ง ตู้ปันน้ำใจของอำเภอสองพี่น้องนี่เราก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องในเขต ชุมชนนะฮะเพราะว่าเขตชุมชนของเราเนี่ยมีชาวบ้านหลายคนที่ประกอบอาชีพรับจ้าง ซึ่งในช่วงนี้ก็เดือดร้อนนะฮะเราก็พยายามจะกระจายสิ่งของนะฮะให้ชาวบ้านที่เป็นประชาชน ที่หาเช้ากินค่ำได้สามารถมี ของ ได้รับประทานนะฮะก็ ต้องขอขอบคุณทางเหล่ากาชาดจังหวัด เหล่ากาชาดอำเภอสองพี่น้อง เทศบาลเมืองสองพี่น้อง วัดดงตาลแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาหลายๆคนนะครับที่ได้ร่วมเสียสละสิ่งของมาเติมทุกวันทุกวันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นอานิสงส์นะครับแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในอำเภอสองพี่น้องโดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองสองพี่น้องได้มีความ มีอาหาร ประทังนะครับในช่วงที่โควิดแล้วก็ ต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้สักช่วงใหญ่นะครับก็ขอขอบคุณพวกเราแล้วก็ขอขอบคุณทาง เดลินิวส์นะฮะที่มาวันนี้ได้มาทำข่าวแล้วก็ ช่วยเหลือเป็นการประชาสัมพันธ์ ก็บอกบุญต่อผู้มีจิตศรัทธานะครับถ้าใครมีกำลังทรัพย์พอช่วยเหลือได้ก็ขอมาเติมเต็มตู้ปันน้ำใจที่หน้าเทศบาลเมืองสองพี่น้องกันทุกวันนะครับจะได้ร่วมกันทำบุญขอบคุณครับ